สวัสดีครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไป เอาไม้ไผ่กันครับ เพื่อจะมาทำอาหารกินตอนตอนเที่ยงครับคุณผู้ชมครับ นี่เราก็เข้ามาสวนนะครับคุณผู้ชม เราจะหาไม้ไผ่มา ทำอาหารบางอย่างครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเอาไม้ไผ่กันครับ ได้แล้วครับ <coughs> ได้ไม้ไผ่แล้วครับ เดี๋ยว เราจะไป อุ่นอาหารครับ อันเราสุมสุมไฟไว้แล้วนะนู่นครับ นู่นครับเราสุมไฟไว้แล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาทำ อาหารอะไรบางอย่างครับ เอา มากันครับ อาหารเราวันนี้ก็จะเป็น อาหารสำเร็จรูปแต่เรามามาอุ่นครับ <laughs> เดี๋ยวเรา ไฟกำลังร้อนอยู่ดีพอดีครับ ไฟเริ่มร้อน อ้าว สำเร็จเรียบร้อยครับ แหลมสิหน่อยครับ มาดูครับว่าเราทำอาหารอะไรนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราล้างก่อนครับ <laughs> ไฟกำลังไฟกำลังลุกอย่างดีแล้วครับเดี๋ยวเรา เอา อาหารสำเร็จรูปไปครับ นี่เรา อยู่ในสวนในป่าครับ วันนี้ก็อยู่กับเจ้าตูบคุณผู้ชมนะครับ ไปไหนก็เจ้าตูบไปด้วยครับเอาไว้ เวลาเรา เดินทางไปไกลๆนี่ประมาณสัก หนึ่งกิโลเมตรนี่ต้อง มีเจ้าตูบเฝ้าสวนไว้นะครับ นี่เรามีนี่ครับ เขาเรียกไส้อั่วแล้วมาอุ่นกันครับ รีบๆครับเดี๋ยวไฟมันจะไฟมันจะมอดครับ โอ้เรียบร้อยไปเลยครับผู้ชมไปเลย เราจะ มา เดินตามวันนี้ครับ <laughs> ถ่ายทำคนเดียว <laughs> นี่ ไฟกำลังลุก เราสุมไฟไว้โอ้โหนี่ครับลุก โอ้โอ้ตาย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  โอ้โหร้อนมากครับคุณผู้ชม <laughs> ไฟร้อน ว้า ร้อนมากร้อนมาก โอ้ร้อนร้อนร้อน โอ้โหร้อนจังเลย <laughs> ร้อนมากไฟครับ อดทนนะครับคุณผู้ชม นี่ขนาดเราอยู่ห่างประมาณ ประมาณเจ็ดสิบเซนนะคุณผู้ชม แม่ เขาแผ่รัศมีมาหาเรานี่ พาแผ่รังสีมานี่ ร้อนแทบแย่แล้วครับ อดทนหน่อยครับ ถ้าเป็นฤดูหนาวนี่สบายแล้วครับฤดูหนาวแบบนี้นะครับโอ้โหนี่ เป็นฤดูฝนอย่างนี้ฤดูร้อนแบบนี้โอ้โหไม่ไหวร้อนมากครับ เพื่อเพื่อจะกินให้อร่อยครับต้องอดทนหน่อยครับคุณผู้ชม ได้หรือยังนี่ โอ้โหตาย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 งานนี้ กว่าจะได้กินนี่ยากจัง เดี๋ยวถ้าไม่อุ่นไม่อร่อยครับเพราะว่าไส้อั่วนี่มันต้องกินอุ่นๆคุณผู้ชม กินอุ่นๆร้อนๆเนี่ยอร่อยครับถ้าถ้าเย็นเข้าตู้เย็นเราใส่แช่น้ำแข็งมานี่ไม่อร่อยครับไม่ไหว เรากินไม่ได้ครับ ยิ่งอยู่ในป่าเนี่ยถ้ากินของร้อนๆเออ รู้สึกจะอร่อยหน่อยครับ ว้ายร้อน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  ตายแน่งานนี้ร้อนตายแน่กว่าจะได้กิน สุกหรือยังครับอุ่นหรือยัง ไม่ใช่ว่าข้างนอกมันอุ่นเนี่ยข้างในมันยังเย็นอยู่ครับผู้ชมเพราะเราแช่น้ำแข็งมา อ่ะ พอแล้วคุณผู้ชมไม่ไหว ร้อนจังเลย เอาไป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  โอ้ยดูหน้าผมแดงหมดเลย <laughs> อู้งานนี้ กว่าได้กินนี่มันยากเย็นสิเหลือเกิน แต่กินแบบนี้เขาเลย สนุกดีครับกินแบบ กินแบบอร่อยอร่อยแบบนี้นะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเราหาอะไรจานหาอะไรมาก่อน มาต่อคลิปครับ ตอนนี้ก็ประมาณสักกี่โมงนะคุณผู้ชม กว่าจะได้กินข้าวเที่ยงคุณผู้ชม เราอยู่ธรรมชาติครับ โอ้โห เกือบบ่ายโมงแล้วครับ เที่ยงประมาณกับห้าสิบเก้านาทีโอ้โหกินข้าว กินข้าวเกือบบ่ายโมงครับนี่ เอามากินเลยครับ กินแบบธรรมชาตินี่ครับคุณผู้ชม อันนี้จะ อันนี้ก็คือ น้ำปูครับ น้ำปูครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้คือน้ำปูครับนี่เราจะมากินกันครับ กินกันนี่นี่ข้าวข้าวเหนียวครับ กินกันง่าย ๆ ครับ ไม่ไส้อั่วเดี๋ยวเขาเอ่อเขาย่างตะกี้ครับ มากินน้ำปูกันครับ กินน้ำปูครับพ่อแม่พี่น้อง นะครับคุณผู้ชม เราอยู่ในป่าถ้ามีพวกน้ำปูนี่ก็รอด เราก็รอดชีวิตเรารอดแล้วครับ เก็บไว้ครับ อ่า เอามากินข้าวกันครับคุณผู้ชม เอาเอากล้องไปไกลๆหน่อยครับ <laughs> อ้าวเจ้าตูบให้เจ้าตูบกินก่อน โอ้โอ้เจ้าตูบเจ้าตูบ เจ้าตูบกินไส้อั่ว อ่า นี่กับพริกขี้หนูครับ อืม รสชาติเผ็ดมาก อ่า เอาเจ้าตูบ เจ้าตูบกินนั่นไส้อั่ว <laughs> อื้อหือ อ่า เดี๋ยวผมคงจะกินข้าวแล้วผมคงจะ พักผ่อนสัก พักผ่อนประมาณสัก ชั่วโมงครับ เดี๋ยวเรานู่นนะครับ เราจะออกงานกันประมาณสักบ่ายสองได้ครับ วันนี้อากาศดีครับ ฝนไม่ตกเท่าไหร่ครับ แล้วก็อากาศครึ้มๆเหมือนจะมีฝนแต่ไม่มีก็ดีครับ เราจะได้ทำงานกลางแจ้งสบายๆครับ เดี๋ยวผมขอขอกินอนุญาตกินข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตกินข้าวกินปลานะครับคุณผู้ชมวันนี้ผมคงจะ ลาคุณผู้ชมแล้วกันครับ การใช้ชีวิตในสวนในป่าเราต้องมีความอดทนนะคุณผู้ชมบ๊ายบายครับ